วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
โยดีแอแล้วมันใช่เลนเลี้ยวไหม คนอย่างเงี้ยแหละค่ะ รถมันถึงเฉี่ยวชน มึงเข้าใจปะมันคือเลนตรงเนี่ยเห็นไหมรถติดเพราะมนุษย์อย่างนี้ใครสอนคุณพี่ขับรถ
ตัวอะไร ตัวอะไรครับ ฮะไปเต็มตัวเร็วเร็วถึงแล้วปวดฉี่มากเลยอุ้ยอะไรอ่ะ
คือจอดรถแบบ ชั่วร้ายมาก ทุกคนต้องหลบอะ แล้วก็มีช่องอยู่แค่เนี้ย เนี่ย เดินหน้าไปหน่อยก็ไม่ได้ นี่ข้างหน้าว่างๆโอ้โหเนี่ย ไม่เข้าใจจริงๆแย่
จะอะไรมันจะยูเทิร์นเหรอ
เออ
เออผมเข้าได้ผมเข้าได้ไม่ต้องวัดผมเข้าทุกครั้งผมเข้าทุกครั้งไม่ต้องวัด
กรุณาวางมือหน้าเซ็นเซอร์เพื่อรับบัตร
ผมเข้าทุกครั้งไม่ต้องวัด
กรุณารับบัตรค่ะ
เขาจะวัดให้เขาวัดนะครับเขาจะวัดให้เขาวัดนะครับ ถ้าพี่จะวัดถ้าเขาจะวัดพี่ก็ต้องให้เขาวัดนะครับ มันไม่ใช่ว่าคนคนเดียวอยู่ที่นี่ตลอดนะพี่พอไป30-40 คนนะครับ
โอเคพี่โอเคโอเค
พี่ไม่ได้ว่าจะจัดอะไรนะไม่ได้ว่าจัดนู่นนี่นั่นนะ ครับ โวยวายนะครับพี่เข้าใจไหม พอมีหลายคนนี่เปลี่ยนกันมาอยู่ตลอดแหละ
โอเคผมเข้าใจ
ครับผม
โอ้ยกูก็รู้แล้วว่ามึงจะไม่ให้กูเข้าน่ะ พี่ป๊อปมาก็ไม่มึงก็ไม่ให้เขาเข้า
ที่ใหม่ๆผมก็บอกอาจารย์ตั้มทำไมไม่มีหน่วยของมะพร้าว
หัวจุดหนึ่งมันคือเหมือนกับเนี่ยคือ mindset ของการแบบ living on the Bitcoin standard สำหรับผมนะ ถ้าจะขาย Bitcoin นั่นคือ scenario risk on
เนี่ยคืออะไร
คือเรา take risk เพราะว่าเรา save เป็น Bitcoin ถูกไหม Bitcoin พุ่งแน่ๆเรา take risk take risk เสร็จแล้วก็ risk off กลับมาสู่ Bitcoin ได้ อาจารย์ทำส่วนตัวเทรดบ้างไหมครับใน10 กว่าปีที่
ตัวมันกวนเธอ
อย่างเดียวเลย
อันนั้นก็ลืมมันเจี๊ยกกันเลยใจ รถไหล หินยังเอาไม่อยู่อ่ะ โอ้ยก้อนใหญ่มาก ไอ้คันหลังอ่ะต้องหลบมาก ได้ไหม ได้แล้ว เหลือคันนี้ โอเคเกียวโตก็ได้
ปิดหน้าต่างได้ไหม
เออ